สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยแหละค่ะสำหรับ episode นี้ยังอยู่ที่ซ่อนรักชายาลับนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันถัดไปจะมีเรื่องไอ้นั่นนะคะ เรื่องหน่วย พิทักษ์จตุรทิศใช่ไหมคะ ที่จะมา on air เนาะเรื่องนั้นก็น่าดูนะคะ จากทาง ไอ ชี อี ส่วนเรื่องนี้นะคะ ซ่อนรักชายาลับก็ดูกันได้ที่ วี ที วี Thailand นะคะสำหรับคนไทยค่ะ ก็มาอัปเดตบทละครกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวฉากที่เห็นในตัวอย่างจะมีท่านฉุยสิงโจนะคะ ไหวไหมอ๋องของพวกเรานะคะ ก็จะขาหักเนาะแล้วก็จะเป็นฉากในละครจะเป็นการหักเพื่อช่วยหลิ่วเหมียนถังคนรักของเขานะคะอุ้ยแต่ละยังอยู่ในช่วงที่แบบปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีฉากที่พระเอกของพวกเราบุกเข้าไปในคุกใต้ดินของพระราชวังเพียงลำพังด้วยนะคะ ก็แน่นอนว่าต้องไปช่วยนางเอก เพราะนางเอกนั้นตอนนี้มีภารกิจก็คือต้องการจะลอบสังหารสุยอ๋องให้ได้เป็นการแก้แค้นนะคะ ที่ทำให้พี่น้องพี่น้องที่แบบบนเขายังซานนั้นเสียชีวิตไปเยอะรวมทั้งสำนักคุ้มภัยผิงเหยียนที่ไปฆ่าตั้ง ยี่สิบ ชีวิตนั่นแหละนะคะเรามาดูกันหน่อยค่ะ ก็ถ้าพิจารณาจากไอ้ตัวที่เป็นตัวอย่างที่พวกเราดูล่วงหน้าไปแบบสั้นๆ ซึ่งปกติแล้วทางทางด้านของฝ่ายผลิตก็จะตัดออกมาบางทีก็บางทีก็เอามาหลอกดาวให้พวกเรานั้นเดาไป <laughs> เดาไปนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องก็เดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันแล้วกันนะคะ ก็ชุยสิงโจของพวกเรานั้นนะคะ ก็จะขาหักเนาะ ก็เหมือนกับว่าขาไปติดๆอยู่แถวๆกิ่งไม้ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเพื่อช่วยหลิ่วเหมียนถังนะคะ แล้วก็บุกเข้าไป ซึ่งณจุดนี้นะคะ ก็จะทำให้จื่อวี่ซึ่งเป็นพระรองนั้นก็จะได้รู้สึกละอายใจที่ตัวเขาเองไม่สามารถจะช่วยหลิ่วเหมียนถังได้มาก เท่ากับฉุยสิงโจประมาณนี้นะคะ ซึ่งณจุดนั้นนะคะ นางเอกของพวกเราเนี่ยค่ะ ก็ในตอนที่คือเรื่องราวมันผ่านมาแล้วในส่วนของการที่โดนทำลายนะคะ แล้วก็ออกมาจากเขายังซานในวันนั้นแหละ แล้วก็โชคดีที่ฉุยสิงโจมาพบนางข้าว แล้วก็ภาวะสูญเสียความทรงจำของนางเอกก็ทำให้พระเอกก็จะใช้หลิวเหมียนถัง ซึ่งทุกคนจะรู้ว่านางนั้นเป็นตัวตนของอนุของลู่เหวินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นฉุยสิงโจก็เลยจะใช้นางเอกเป็นตัวล่อลู่เหวินออกมา โดยที่ไม่รู้ว่าลู่เหวินก็คือหลิวเหมียนถัง แต่ว่าพอต่อมาพอรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โกรธกันแล้วก็ <laughs> คือนางเอกนั้นก็ความทรงจำมาเร็วมากในเวอร์ชันละครนะคะ ก็ทำเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง clear cut ชัดเจนเรียบร้อยในตอนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็มีการใช้ปิ่นแทงอกปึ๊กเลย แล้วก็พระเอกของพวกเราก็ดึงปิ่นนั้นออกมาแล้วก็เช็ด โอ้โห ท่าเช็ดเลือด <laughs> ท่าเช็ดเลือดเท่ๆเลยนะคะ ประมาณว่าเออ ปิ่นเนี้ยคือให้ด้วยความรักจริงๆ เพราะฉะนั้นก็เสียบกลับมันไป ที่ผมของหลิวเหมียนถังอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้ยสุดๆ ฉากนี้บอกว่าแบบดีอะฉากนี้คือฉากที่ที่ได้เห็นถึงถึงความตัดไม่ลงของทั้งคู่ แต่ก็มันก็มีความขัดแย้งอยู่ในหัวใจของทั้งคู่เช่นเดียวกันนะคะพระเอกทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะต้องยอมรับนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้อยากจะปล่อยมือหลิวเหมียนถังไป แต่เขาก็ต้องปล่อยนั่นเองนะคะต่อมานะคะ เดี๋ยวฉากในเมืองหลวงมันจะจบแล้วล่ะ แล้วพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็จะต้องพานางเอกนั้นไปให้พระมารดาของเขาดูตัวนะคะ จะต้องเป็นฉากที่ได้เจอกัน <laughs> พาเข้าไปทำความรู้จักนะคะ กับกับพระชายาซึ่งเป็นแม่ที่เจินโจนะคะ ท่านแม่ของท่านอ๋องนะคะ ทีนี้ก็จะต้องมีฉากที่แบบละครมาแน่ๆเลย เพราะละครชอบดราม่าอยู่แล้วนะคะ แม่ด้วยความยั่วยุของทางลูกพี่ลูกน้องตระกูลเหลียนนั่นแหละนะคะ ก็จะทำให้แม่นั้นกลั่นแกล้งหลิวเหมียนถังถึงกับขั้นที่แบบเอาไปขังเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าณจุดนี้ก็คือหลิวเหมียนถังเองนะคะ ก็ไม่ได้ทำลายพระชายา แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะนางเอกของเราก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่ามันเกิดเหตุนี้ได้อย่างไร แต่ว่าฉากที่พวกเรารอคอยก็คือฉากที่นางเอกของพวกเรานั้นเอาคืนนะคะ ไอ้ไอ้ลูกพี่ลูกน้องตระกูลเหลียนนั่นแหละค่ะ ทำให้เจ็บแสบหน่อย โดยเฉพาะตัวแม่นะคะ เพราะว่าเตรียมแผนการไว้ต้อนรับหลิวเหมียนถังเยอะนะคะ แล้วก็ ท่านพระมารดาของฉุยสิงโจเองก็เป็นคนเรียกได้ว่าหูเบา แล้วก็เป็นคนที่แบบเห็นแก่หน้าตา คือ คือเข้าใจเขาได้อะ คือเขาเกิดมาใน ในแบบเนี้ยมีชาติตระกูลเป็นถึงอ๋องสูงศักดิ์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าว่าที่ลูกสะใภ้อย่างหลิวเหมียนถังเนี่ยไม่คู่ควรนะคะ ไม่คู่ควรกับลูกชายของเขา แต่ว่าทำอย่างไรได้ล่ะ ก็หลิวเหมียนถังนั้นเป็นนางเอกด้วย แล้วก็แถมลูกชายก็รักมากอีกด้วยนะคะจริงๆแล้วอ่ะอยากจะให้มีฉากที่นางเอกของพวกเราเอาชนะใจท่านแม่นะคะ ก็คือพระมารดาของพระเอกของพวกเราแบบเอามาจากในนวนิยายต้นฉบับบ้างก็ดี แต่ว่ายากอยู่นะ เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันไม่ได้เรียงไทม์ไลน์แบบที่มีความจำเป็นแล้วอ่ะนะคะ อย่างฉากที่จะต้องช่วยพระมารดาหนี เออ มันก็จะมีฉากหนี เพราะว่าทางด้านของสุยอ๋องนั้นนะคะ ล่อลวงให้พระเอกนั้นออกไปทำศึกอีกเมืองหนึ่ง เพราะว่าเกิดการจลาจลกันขึ้นนะคะ อันนี้หวานกำลังพูดถึงในนิยายนะเพื่อนๆ แล้วณฉากนี้นะคะ ทางสุยอ๋องเองเนี่ยก็ส่งคนเข้ามาโดยที่ไม่ให้ประกาศว่าเป็นคนของสุยอ๋องนะคะ แต่ว่าลอบส่งคนเข้ามาว่าเป็นโจร เออ ก็คือว่าเป็นเหมือนกับผู้ที่ก่อการจลาจลแล้วหลบหนีเข้ามาในเจินโจได้นะคะ แล้วก็จะมาเกิดการจลาจลในเนี้ยในเมืองเจินโจด้วยเพื่อจะเข้าไปในในจวนอ๋องแล้วก็ไปเหมือนกับแบบคือจับคนในจวนนะคะ โดยเฉพาะพระมารดาอะไรเงี้ยเอามาทำการเขาเรียกว่าต่อรอง เออ เอามาบังคับขู่เข็นนะคะ แบล็กเมล เอ่อ พระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นฉลาดมากเลยนะคะ ก็มาพา ท่านแม่นะพระชายาเนี่ยหนีออกไปได้ซะก่อนแต่ว่าความความภาระก็ยังอยู่ค่ะก็คือใหญ่ตระกูลเหลียนเนี่ยก็ตามมาติดๆเลยนะคะแบบเกาะติดน่ะคือประมาณว่าพวกพวกนางก็เข้าใจว่าถ้าเกาะติดกับขบวนของพระมารดาของฉุยสิงโจเนี่ยยังไงยังไงนะคะก็ต้องปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเออเกาะติดอยู่ตลอดเวลาซึ่งนางเอกของพวกเราก็ทำงานยากมากเลยนะคะถ้าเกิดจะช่วยคนเดียวเนี่ยช่วยได้ง่ายค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนางเอกของพวกเราก็แสบมากนะคะก็ประมาณว่าช่วยจริงๆแล้วนางเอกนั้นมีแรงที่จะว่ายน้ำพาพาไปได้คนเดียวก็พาพระมารดานั่นแหละหนีไปนะคะคนอื่นก็ปล่อยทิ้งไว้ที่ในถ้ำอะไรเงี้ยฉากแบบนี้เราจะได้เห็นไหมเอ่ยนะคะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไอ้ฉากที่จะต้องเอาชนะใจว่าที่แม่สามีเนี่ยจะต้องมีแน่ๆเลยนะคะในบทละครต้องเรียกว่าว่าที่ไปก่อนเนาะเพราะว่าหลิวเหมียนถังเองไม่รู้จะไปแต่งงานกับทางด้านของไหวหยางอ๋องนั้นในตอนไหนนะคะจริงๆนี่ก็ยังคิดอยู่ว่าอาจจะแต่งนู่นเลยอะใกล้ๆจบเรื่องเลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าคงจะไม่ได้เน้นชีวิตหลังการแต่งงานเท่าไหร่แต่ว่าจะเน้นในช่วงที่แบบเออดราม่าของการที่ทั้งคู่นั้นกลับมาอยู่ด้วยกันทั้งๆที่หัวใจก็รักกันแต่ว่าสถานะมันไปด้วยกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> อ่าแล้วค่ะก็ณจุดนี้นะคะนางเอกของพวกเราเองก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าความโหดแล้วก็ความมีความรู้รวมทั้งรวมทั้งลูกน้องของนางนะคะนี่ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าลุมนางเอกนั้นจะแบบยังไงดีล่ะคือนางเอกจะแยกจากกลุ่มลูกน้องได้อย่างไรเพราะว่าในจุดของนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะครึ่งแบบเกินครึ่งเรื่องไปเนี่ยนางเอกของพวกเราแม้กระทั่งช่วงหลังๆนะคะก็พระเอกนั้นก็คือจับแยกหมดจับแยก <laughs> จับแยกตัวลูกน้องของนางเอกเนี่ยค่ะก็คือปกติแล้วจะมีแค่นางเอกตัวคนเดียวเดี่ยวๆที่อยู่กับพระเอกของพวกเรานะคะส่วนตัวลูกน้องนี่ก็จะคอยแบบเป็นเงาเงาคอยตามไปแล้วก็จะออกมาในช่วงที่หลิวเหมียนถังนั้นต้องการที่จะเรียกใช้งานอะไรประมาณนี้นะคะก็อืมแต่เราต้องรอดูไปไม่รู้จริงๆค่ะก็สำหรับในเวอร์ชั่นละครนั้นก็มีหลายๆจุดที่แบบก็อย่างที่บอกยังคงเหมือนเดิมบรรยากาศคือดูเพลินๆแล้วก็บางทีดูแล้วหลับไปตื่นขึ้นมาลืมตาก็ยังคงดูได้ต่อ <laughs> เรื่องวนๆเดาได้ไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็อยากให้หวานทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาไว้นะคะเดี๋ยวหวานจะรีบตามไปดูซีรีส์แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ